หน้ากากมาแถวแรกหน้ากากเต็มกระดาน คูณแปดไป ไหลต่อ คูณยี่สิบไปไวเข้าอีกไหมตกไวอีกดิตกไวอีกครับ ไหลเค คูณยี่ห้าเจมาไหมแถวแรกไหลสิบ คูณสามห้า ไปต่อ เออเซรุ่มเต็มกระดานคูณห้าสิบ ไวเข้าอีกดิ โอ้โหไวไม่เข้าวะคูณห้าสิบช็อตนี้เท่าไหร่อะเพื่อนๆ เท่าไหร่เท่าไหร่มาดูกัน ต้องมาตามกันนะทุกคนซุปเปอร์ไม่กลับวินอู้ สามห้าเก้าเจ็ดสองคูณห้าสิบกับ bet ห้าสิบอะทุกคน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเกมซอมบี้ของค่าย สล็อต พี จี อีกแล้วนะคะ วันนี้เสียงน้องเหงาก็จะแปลกๆไปหน่อยเพราะว่า แอดมินผู้ดำเนินรายการไม่สบายอีกแล้ว อยู่กับช่องสล็อตเว็บตรงเหมือนเดิมนะทุกคน วันนี้นะ น้องเหมียวมีทุนมันทั้งหมด ห้าพัน เอางง งง งงว่าจะไปไงดี อัตราจ่ายก็คงจะพอรู้กันอยู่แล้วเนาะ ทุน ห้าพันนะเรามาเริ่มเบรกกันที่ ห้าสิบ ไปเลยทุกคน ออโต้ไปเลยดีไหม โอ้ย วาย วายสะสมนะ ตัวคูณเพิ่มขึ้น วายล็อกทั้งแถวเลยทุกคน คูณสิบไปแล้ว โอ้ บ้า เกิน ทุกคน พอวายมันเข้าทั้งแถวใช่ป่ะ มันก็จะมีตัวคูณไล่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ พอมันแตกตัวคูณมันก็จะสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เฮ้ยมันจึ้งนะ ว่าไม่ได้ หนึ่งเก้าหกสี่ห้าทุกคน ไปต่อดิรออะไรอะ คือถ้าวายมันเข้าแถวสองแถวสามนี่ดีเลยนี่เห็นปะ พอวายเข้าไหลต่อสิบ โหคูณสิบคูณสิบห้าคูณยี่สิบห้า ไอตัวซอมบี้คือวายหนักมาก คูณยี่สิบห้าไปแล้วเพื่อนๆ scatter มาไหมเนี่ย โอ้ เกิน คูณยี่สิบห้า คูณยี่สิบห้ากับเบ็ดเท่าไหร่วะเมื่อกี้เราเลือกเบ็ดเท่าไหร่ห้าสิบปะ ช็อตนี้แตกไปเท่าไหร่หมื่นหนึ่งห้าร้อยห้าสิบ คูณยี่สิบห้าโหไอไอซอมบี้ผีนี่คือวายหนักมาก เอาอีกแล้ว อันอันนี้ไม่เท่าไหร่คูณสามคูณห้าคูณสิบสอง เซรั่มมาไหมแถวแรก เลือดเข้านะเลือดเข้าแล้ววายเข้าแถวห้านะโอ้โหคูณสิบคูณสิบห้าคูณยี่สิบห้า คูณสามสิบแล้วตอนนี้ ไหลต่อไหม ไหลต่อ คูณสี่สิบห้าทุกคน เลือดมาไหมแถวแรกหูยนึกว่าจะไหลเลือด เก้าพันสี่สิบสอง โอ้ น้องเหมียวเล่นเกมนี้ตอนแปดโมงครึ่งนะทุกคน วายเข้าไหลเค วายสะสมโอ้โหวายคูณสิบคูณสิบสาม ไหลอีกไหม ไหลอีก บวกอีกสามบวกอีกสิบห้าทุกคน คูณสามสิบเอ็ด ไหลอีกไหม โอ้โหวายเข้า วายเข้าแต่ไม่ไหลนะ คูณสามสิบเอ็ดได้เท่าไหร่อ่ะ แกฉันไม่เคยเห็นว่าเกมแบบนี้มันจะแตกนะหมื่นหกสามร้อย ไหลหลอดเลือด วายเข้าด้วยไหลผู้หญิง หน้ากากมาดิแถวกลางไหลหน้ากาก คูณยี่สิบ วายเข้าไหม ไหล ไหลหน้ากาก โอ้โหถ้าวายเข้านี่จึ้งเลยนะ อือหือ ถึงกับคอแห้งอะ ไหลเคครับทุกคน อุ้ย วายวายแถวห้าหนึ่งสองสามสี่วายแถวสี่แบบไม่ใช่แถวห้า ผู้หญิงเต็มกระดาน โอ้โหนึกว่าจะไหลหลอดเลือด เก้าหนึ่งหนึ่งสอง นี่ตั้งแต่จิ้มมายังไม่มีช็อตไหนไม่แตกนะทุกคน ต้องตำต้องตาม หน้ากากมาแถวแรกหน้ากากเต็มกระดาน คูณแปดไป ไหลต่อ คูณยี่สิบไปไวเข้าอีกไหมตกไวอีกดิตกไวอีกครับ ไหลเค คูณยี่ห้าเจมาไม่แต่แรกไหลสิบ คูณสามห้า ไปต่อ เออเซรุ่มเต็มกระดานคูณห้าสิบ ไหวเข้าอีกดิ โอ้โหไหวไม่เข้าวะคูณห้าสิบช็อตนี้เท่าไหร่อะเพื่อนๆ เท่าไหร่เท่าไหร่มาดูกัน ต้องมาตามกันนะทุกคนซุปเปอร์ไม่กลับวินอู้ สามห้าเก้าเจ็ดสองคูณห้าสิบ กับเบ็ดห้าสิบอะทุกคน โอ้อันนี้มันจะโชคดีมากถ้าเราวายเข้าวายไหลอย่างต่อเนื่องวันนี้เรามาถูกจังหวะนะทุกคน เรามาตอนมันแตกพอดี มันไหลๆไปเลยเรื่อยๆเลย เลือดมาโอ้โหเลือดเต็มกระดานคูณยี่สิบไป เออผู้หญิงมา โอ้ยผู้หญิงไม่ไม่เข้าวะกับคูณยี่สิบ ยังไงก็ฝากช่องสล็อตเว็บตรงไว้ด้วยนะทุกคน ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดคอมเมนต์ให้หน่อย หน้ากากไหมหน้ากากไหมคูณสามไปแล้วหน้ากากเข้า คูณห้าคูณแปด ไหลต่อไหม คูณยี่สิบ วายมาอีกดิ วายมาอีกแล้วไหลเค คูณยี่ห้าไป เออ คูณสามห้าไป ไหลเลือดไหมเออไหลไหลเซรั่ม คูณห้าสิบไป วายมาอีกดิ โอ้ เท่าไหร่เท่าไหร่ สามห้าเก้าเจ็ดสอง มันได้หนักเพราะว่าตัวคูณมันโหดนะเพื่อนๆเกมนี้ คูณห้าสิบอะดูดิ น้องเหมียวคูณห้าสิบไปกี่รอบอะปรับ bet เดี๋ยว bet นี้เป็นสุดท้ายละ auto ไปสิบครั้ง หมด auto สิบครั้งนี้เลิกเลยได้เท่าไหร่เท่านั้นยังไงก็ฝากช่องสล็อตเว็บตรงฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดคอมเมนต์ free spin ไม่ต้องเข้าก็ได้นะแค่นี้ก็พอแล้ว ขอทิ้งท้ายไปแบบสวยๆวายเข้าไหลเลือด หน้ากากมาผู้หญิงมา เออหน้ากากมาคูณสิบไปคูณยี่ห้า ผู้หญิงมาแถวสาม อือหือ คูณยี่ห้าช็อตนี้เท่าไหร่ทุกคน สองสองเจ็ดห้าศูนย์